มาค่ะวันนี้เด็กชายต้นไม้นะคะ จะไปดูช้างนะคะ พาไปดูช้างที่จะต้องมาตกแต่งลวดลายให้สวยงามเพื่อไปประกอบพิธีบวชนาคแห่ช้างประจำอำเภอเราค่ะศรีสัชนาลัยสุโขทัยค่ะ จะเป็นงานประจำปีของอำเภอเรานะคะ ทุกวันที่ 7 เมษายนของทุกปีค่ะ ปีนี้เป็นปี 2566 นะคะ จะมีช้างทั้งหมดจำนวน 14 เชือกนะคะ ซึ่งทุกตัวจะได้รับการตกแต่งด้วยลวดลายไทยเขียนลาบวชอะไรค่ะ ซึ่งการเขียนหรือตกแต่งช้างให้สวยงามไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายนะคะ และก็ใช้เวลานานเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงเลยค่ะ เพราะฉะนั้นช่างแต่ละคนจะต้องมีฝีมือมีทักษะในการวาดลวดลายเห็นไหมคะ อย่างตัวนี้ค่ะ ต้องใช้ช่าง2คนนะคะ ก็คือวาดหัว1คนแล้วก็ตัว1คนค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้แล้วช้างตัวนี้ก็สวยงามเห็นงาไหมคะ งายาวมากค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่นกไม่ชมตัวนี้ก็เห็นไหมคะใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ วาดลวดลายสวยงามเห็นไหมคะ โดดเด่นด้วยสีเหลืองทอง อันนี้ช่างแค่ตัวเดียวนะคะ ใช้เวลานานมากเลยค่ะนี่นะคะ สวยๆแบบนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้นะคะ คือด้วยความเป็นสัตว์เขาจะไม่มีการอยู่นิ่งเขาจะขยับไปขยับมา เพราะฉะนั้นช่างจะต้องใช้ความพยายามความสามารถความชำนาญเป็นอย่างมากค่ะ อันนี้อีกตัวหนึ่งนะคะที่มาให้ชมอันนี้ก็เสร็จแล้วเขียนลาบวชนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่างที่เขาวาดลวดลายแล้ว แต่ละตัวก็จะมีความสวยสง่าเนี่ยสองตัวนี้ก็จะมีงายาวๆ อันนี้ทดสอบช้างทุกตัวที่เอามาในงานนี้จะต้องผ่านการฝึกฝนมาแล้วค่ะ แต่เราก็ต้องมีความระมัดระวังนะคะ เพราะช้างก็คือเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งมีความเป็นอันตรายอยู่ แต่ว่าเขาก็จะมีคนดูแลอยู่นะคะ นี่นะคะ นกพายชมหลังจากที่ว่าตกแต่งเสร็จแล้วเขาก็จะมีการใส่ตกแต่งข้างบนเป็นผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้ดูความสวยงามอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้นกพาในแหล่งที่เขากำลังตกแต่งลวดลายแล้วก็จะแต่งเติมสีสันก่อนที่จะไปประกอบพิธีค่ะ ถ้าใครว่างนะคะ ในวันที่ 7 เมษายนของทุกปีนะคะ จะมีงานแบบนี้นะคะ เชิญชวนมาเที่ยวอำเภอเราค่ะศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ เป็นประเพณีที่สืบต่อกันมานานปีนี้เป็นปีที่ 179 ปีแล้วค่ะ ฝากนะคะ มาเที่ยวได้ค่ะ มาดูช้างมาดูประเพณีบ้านเราเดี๋ยวนกจะเอาการแห่มาให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ